พ่อหวัดดีครับพ่อ
เออหวัดดีแม่พลอยค่ะ
โอ้ยเมื่อเช้าผมกับไปหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยข้าวของก็มาปั้นกินข้าวง่าย
มา ครับพอดีผมโทรหาพลอยห้าแล้วสองเที่ยววันนี้ผมเลยออกไปหน้าคาแม่ไปซื้อเอาแนวกินมาว่างั้นไปซื้อเอาเนี่ยแม่
ครับผมโอ้พ่อฝันจังใดเนาะคือได้กินเนื้อก้อนละเนาะบาดนี้
พอดี <laughs> บ่บ่ฝันแล้วว่านั่นไอ้ได้ไอ้ห้าน้อยแม่
บ่
เออ เอฟ ซี เขาพอโอนมาเลยพอใส่ละพลอยห้ากับไอ้ถือเหล้าว่างั้นเด้สามเจ็ดตรงๆเลยเนาะใส่ดอกจันแก้ม
โอ้ยเมื่อนั้นผมผมยากหลายจนคำแม่พ่อบ่ได้โทรเอา
อืมถามไอ้ผู้ว่าตีโทรมาป้าดคือคือเข่าคักแต่พอเต้าว่าซั่นสามเจ็ดตัวนิ่นเลยแม่
ครับ
อืมยังว่าเสียดายผมปล่อยไปเก้าหางหนึ่งว่างั้น
อืม
อืมถือตัวเน้นตัวเน้นคักๆตัวใส่ดอกจันพร้อม
ครับผม
อืม
โอ้
จังซี่ล่ะปู่ว่าอ่าบัดบัดนี้ถือเขาบ่ได้ปล่อยซ้ำว่าซั่น <laughs> ปู่
<laughs>
<laughs> เว้าคุยกันกับปู่ว่าพี่อยู่
ครับเอามื้อนี้ก็สิหมานคือเก่าล่ะพ่อเนาะ
แม่นพอพลอยห้าขึ้นจังหวะจังได๋ก็ถืออยู่แท้ๆแล้ว
ครับ
อืมอืม
พ่อปู่พ่อวาปีสารคามแม่นแม่นสารคามบ่พ่อ
แม่นจังหวัดสารคามล่ะ
ผมว่าผมสิไปทางสารคามอยู่ที่มื้ออื่นนี่
ไปอั่นมามาในพลอยห้า
สิไปเบิ่งรถไถแหม
โอ้แต่ว่าของผมออกจากสารคามมามาอำเภอวาปีนี่มันบ่แม่นสิสี่สามสิบเก้าโลติพออันเฮฮา
ครับสิไป
มาหาอำเภอวาปี
สิไปทางบ้านยางว่าซั่นบ้านยาง
บ้านย่างไหนตำบลบัวมาศบ่
จักมันตำบลใดแต่ว่าบ่ได้เบิ่งพิกัดว่าสิไปเบิ่งรถไถเขาเจ้า
โอ้ของบ้านผมมีอยู่นี่บ้านย่างย่างมันมีสองย่างย่างหนึ่งย่างศรีสุราษฎร์อันหนึ่งกับบ้านย่างนี่ฝากบ้านผมไปนี่บ้านบัวมาศนี่บ้านย่างหนึ่ง
รถไถ อ๋อ
อืมนั่นล่ะ
เขาเจ้าว่ามีรถไถขนาดเล็กว่าซั่นว่าสิมาไถว่าสิมาตัดหญ้าตัดหยังไถนำสวนบักพร้าวนี่แหมพ่อ
อืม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 ดีแล้ว
ก็เลยสิไปเบิ่งซั่นเดะเดี๋ยวนี้
เออเออ นั่นล่ะคัน
หาหามักจังสิเอาว่าซั่นดอก
คัน จังว่าล่ะถามเบิ่งเบิ่งก็อยู่ตำอยู่อำเภอใดบ้านย่างนี่มันขึ้นอำเภอไอ้บรบือบ้านย่างนี่
อืม
เออย่างหนึ่งย่างไอ้สารคามกันมันเป็นย่างศรีสุราษฎร์
ครับ
อืมนั่นล่ะคันบ้านย่างนี่ไอ้ตำบลบรบือบ่ไกลกับผมดอกคันมาฮอดบ้านย่างกันเลี้ยวมาหาผมก็ได้นี่บ่ไกลกัน
อืม ครับ
อืมนั่นล่ะ อืม
อ่ะมื้อนี้เฮาก็มาโชคมาหมานต่อ พ่อวาปีบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อได้อยู่คุมื้อแม่นบ่พ่อ
ได้ได้สู้มือ
โอ้เก่งเก่งสุดยอดเลยนะครับตำลาวมื้อวัน อ่าที่ สิบหกนั่นบ่ได้เอานำพ่อแม่นบ่พ่อ
แม่นวันที่สิบหก ไอ้ก็วิ่งไอ้สามกับสองนั่นแหละเน้นที่สามนั่นแหละก็ ออกมาสามเจ็ดตรงๆเลยล่ะเนาะ
ครับผมโอ้ สุดยอดสุดยอดเอามื้อนี้หมานคือเก่าพ่อมีตัวใดแหน่
เมื่อนี้วิ่งไอ้ วิ่งหนึ่งกับสี่เด้อพอห้า
วิ่งหนึ่ง วิ่งสี่ครับ <coughs>
อืมนี่ จับคู่มี หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
จับคู่ <coughs> หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด
เออวันนี้ก็สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดครับ
เออเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดครับ
บัดนี้เน้น เน้นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
เน้นหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดครับ
แล้วก็ สี่หกสี่เจ็ด
สี่หก สี่เจ็ด ครับ
ครับเน้นเน้นที่หางกับพอเฮฮา
สี่หางทั้งหมดมีเก้าหางมันบ่พ่อ
ครับ
เก้าหาง เก้าหางเน้นๆเลย <coughs> หรือมีเพิ่มเติมอีกอยู่บ่พ่อ
บ่ ว่างั้นก็ปล่อยไปเก้าหาง
ครับ
คันว่าเออของพ่อไอ้ของสองพ่ออัน ไอ้เก้าแปดก็ ก็เน้นไปสามเจ็ดก็ตรงๆแล้วสองอีโจคือกันเลยพอเฮฮา
อืมอืมครับผม
อืม ต่อยายลื่นต่อยายลื่นยังว่าอยู่ไงต่อยายลื่นนะบ้านคือจังเน้นนะครับแต่ว่าซั่น
ครับผม
<laughs> เขาย้ายลื่น
<laughs> เราโทรหาพ่อเยินบ่พ่อ
โทรโทรมาเมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเข้าโรงพยาบาลที่สองคืน
ว่า <laughs> บ่โทรมาหาผมโดนแล้วเราก็ได้
เออ เพิ่นเข้าโรงพยาบาลเพิ่นบ่ได้ซื้อหรอกแต่ว่าเปิดไปเห็นคลิปไอ้ ไอ้พ่อเต้า ไอ้หน้าคา
ครับ
เน้นจังได๋ไปเน้นให้คักได้ให้ใส่ดอกจันพร้อมสามเจ็ดว่าซั่น
ครับผม
แล้วว่าเหลือใจคักซั่นบ่ได้ออกจากโรงพยาบาลว่าซั่น
จมแต่ที่เล่าก็ได้กันว่า
<laughs> จมมาแล้วปล่อยอ้ายังว่า
อ้าวกันหาคุณแม่ฟังอยู่ก็หายเร็วๆเด้อคุณแม่เอ้ยคุณแม่
ว่า ว่าออกมาแล้วตัวออกมาแล้วเมื่อคืนโทรเอาเลขอยู่
ครับโอ้เอาให้มันหมานกันแล้วกัน
อืม
นะครับเอาฟังทวนเด้อพ่อเด้อ
เออหาปล่อยฮะ
อ่าสำหรับแนวทางตำลาวพ่อวาปีวันที่สิบแปดกรกฎาคมหกแปดวิ่งหนึ่งกับสี่มาพ่อ
แมน
มักตัวใดหลายพ่อสี่กับหนึ่งนี่สี่บ่
เล่นเล่นที่สี่
เน้นไปที่สี่เด้อ เอฟ ซี นะครับออกไปแล่นได้เลย นะครับจับคู่สองตัวหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดขีดเส้นใต้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่หกสี่เจ็ดแม่นบ่พ่อ
แมน
มือนี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
โอ้ยมันใจเป็นร้อยกว่าพุ่นละพอเฮฮา
ร้อยกว่าร้อยกว่าแตกอีกแค่แม่นบ่พ่อ
แมนแมน
แตกแท้แน่นอน
แตกจังได๋ก็แตกแท้ๆละเมื่อคืนนี่ละ
นะครับ เอฟซี เอฟ ซี คุณพ่อนี่โอ้ยรวยกันอยู่ตลอด ได้กินลาบงัวน้ำ
เอ้า
เอฟ ซี กินน้ำลาบงัว
แม่นบัก บักคนกาฬสินธุ์นั่นโทรมาว่าอยากให้ ว่าโทรมาบอกว่าพ่อให้ผมหน่อยๆตัวนะเด้อให้สองตัวเนี่ยพ่อเน้นให้ผมเนี่ย ถือผมสิสมนาคุณดอกว่าซั่น
ครับผม
ผมก็เลยเน้นให้ไอ้ สามเจ็ดนั่นล่ะกับไอ้ อีหยังอีกบุสองตัว
ครับ
เอ่อคันมันออกถือผมสิโทรมาหาดอกพ่อว่าซั่น ให้ไปสองตัวครับได้พอให้ห้าถือคักๆขอยบ่โทรมาหาผมเจ้าเดียวนี่
<laughs> เพิ่นบ่ทันได้เงินเพิ่นบ่ทันได้เงินพ่อ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็สิโทรมาดอกเพิ่นสิโทรมาดอก ครับใจเย็นๆเอาพ่อขอบคุณพ่อหลายๆครับพ่อครับ
ครับผมโชคดีพอให้ห้ามื้อแลงนี่
ครับ ครับผม
อืม